หากการเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่คุณยังกลัวหรือยังไม่มั่นใจอยู่ ลองมาเริ่มต้นง่ายๆ ทีละเล็กละน้อย จากประสาทสัมผัสของร่างกายกันดีกว่าครับ อย่างเช่น การเปลี่ยนปากกาด้ามใหม่ ไม่จำเป็นต้องแพงนะครับ ขอแค่มีปากกาประจำตัวเพียงแค่ด้ามเดียวก็พอครับ การที่ได้ลองสวมใส่เสื้อผ้าที่มีเนื้อเปลี่ยนไปจากเดิม หรือมีสีที่เราไม่คุ้นเคย ก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ยากอย่างที่เราคิด หรือจะเป็นการลิ้มลองอาหารเมนูแปลกๆ ที่ไม่ซ้ำซากจำเจ เหมือนกับเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับตัวเอง การเปลี่ยนน้ำหอมใหม่ ให้ความรู้สึกถึงบุคลิกใหม่ที่เกิดขึ้น คล้ายกับการสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเอง แค่ปรับเปลี่ยนมุมต่างๆที่อยู่หน้าโต๊ะทำงานใหม่ หรือจะที่บ้าน ลองปรับเปลี่ยนตำแหน่งใหม่ๆดู สร้างสภาพแวดล้อมหรือบรรยากาศใหม่ๆให้เกิดขึ้น เมื่อรูปลักษณ์ภายนอกเราเปลี่ยน คนรอบข้างที่ปฏิบัติกับเราก็จะเปลี่ยนไป